กราบสวัสดี FC นอตตี้ทุกคนทุกท่านครับวันนี้อยู่ผมอาจารย์น๊อตตี้วิวัฒน์นอนน้องเจ้าของ YouTube ช่องอาจารย์น๊อตตี้พารวย วันนี้อาจารย์ก็อยู่ที่ศาลปู่องค์ดำครับก็เข้ามาไหว้ปู่นะครับก็สั่งทีมงานแล้วให้ซื้อผลไม้มาถวายปู่นะครับก็ วันนี้เดี๋ยวจะเก็บพวกน้ำแดงอะไรลงนะครับเพราะมันโดนฝนโดนอะไรละลายหมดแล้วนะครับก็ สาธุสาธุสาธุบารมีสาธุนะครับ กายวาจาจิตตังอหังวันทานะ นาคาธิบดีองค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปูเชมิ เดี๋ยววันนี้เรามาขอพรกันทุกคนทุกคนก็เป็นพยานต่อหน้าปู่องค์ดำนะด้วยความสัตย์จริงตอนนี้อาจารย์ค้างผลไม้ชุดใหญ่2ชุดแล้วก็ดอกกุหลาบ99ดอกของปู่องค์ดำและปู่เวทนะครับก็วันนี้จะบนเลยท่าหน่อยเข้าอุ้ยขนลุกครับปู่รับรู้ ถ้าเข้า3ตัวเม็ดเดียวอีกก็จะนำผลไม้ชุดใหญ่นะมาถวายปู่นะครับผลไม้9อย่างเนาะ แล้วก็ดอกกุหลาบ99ดอกมาถวายปู่องค์ดำนะขอ3ตัวนะเม็ดเดียวเด้อปู่เด้อมื้อนี้เด้อ เนี่ยกำไรรุ่นแรกใครอยากได้กำไรปู่นะครับก็599บูชาได้เข้าห้อง VIP เสื้อปู่องค์ดำก็399ครับ ปู่เวทนี่499นะครับเดี๋ยวอาจารย์จะทำ จี้ปู่เวทมา ให้ทุกคนได้บูชากันอีกทีหนึ่งนะครับเนาะ โอเคครับเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์ด้วยแล้วกัน เดี๋ยววันนี้เราไปดูแนวทางฮานอยกันเนาะฮานอยกัน อาจารย์ขอเปิด มือถือก่อน แนวทางฮานอย ฮานอยวันนี้เด่น3ฟัน3รูด3วิ่ง3ครับ37 33 31 34 35 30ฟังอีกครั้งครับ37 33 31 34 35 30 3ตัวมี371 374 370ฟังอีกครั้ง371 374 370เม็ดเดียว3773ของผู้พิสารสารฮานอยเฮาเด่น3 37 33 31 34 35 30 3ตัวมี371 374 370เม็ดเดียว3773ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอาจารย์น๊อตตี้ขอลาทุกคนไปก่อนใครอยากบูชาอะไรก็ทักไลน์อาจารย์มาเพจจริงไม่ขายหวยไม่ปักไว้พนำไม่มีนะเอา 5,000 ไปแลก200ระวังมิจฉาชีพนะเลขบัญชีต้องบจก.นอตตี้อินเตอร์กรุ๊ปเท่านั้นนะครับสวัสดีครับ